สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว กับประวัติตัวละคร Wanda คุณป้าที่มากไปด้วยปริศนากับ Multiverse of Madness โดยก่อนที่เราจะพูดถึงในเรื่อง เรามารับชมแอนิเมชันเปิดตัวของป้า Wanda กันเถอะ เริ่มมาที่ภาพแรก เราจะเห็นว่า Wanda เป็นช่างทำนาฬิกา และเขาใช้ศาสตร์มืดกับนาฬิกาของเขาด้วย หลังจากนั้นปีศาจเงาก็เริ่มไล่ล่าตัว Wanda ซึ่งฉากนี้ผมก็นึกได้ว่า จริงๆแล้วปีศาจเงาสามารถมาที่โลกของเราได้แล้วนี่หว่า จริงๆปีศาจเงาก็มาที่โลกได้ตั้งแต่คลิปวินโลแล้วนะ แต่น่าแปลกใจที่ว่ามันไม่ ยึดครองโลก ภาพต่อมาหลังจากที่ Wanda หนีมาเรื่อยๆ ผลข้างเคียงของการใช้พลังนาฬิกาทำให้ตัว Wanda นั้นแก่ลงอย่างรวดเร็ว แต่ก็ได้นาฬิกาอีกเรือนหนึ่งทำให้ Wanda ย้อนกลับไปในวัยที่เด็กขึ้นได้ เนื่องจากความผิดพลาดในการทำงานของนาฬิกาทำให้เกิดรอยแตก รอยแยกของมิติ ในช่วงนี้เราจะได้เห็นเหตุการณ์ที่สำคัญต่างๆ ของตัวเกม ซึ่งผมเดาว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สำคัญในไทม์ไลน์ก็จะมีการสู้กับบอสพระจันทร์ กิจกรรมแก้ปริศนาอารยธรรมโบราณ บอส3 Shadow วิลสันโดนแม็กเวลหลอกเข้ามาในโลกคอนสแตน และชาลีบนบัลลังก์ Nightmare Throne ซึ่งผมขอเดานะครับว่าในเรื่องปัจจุบันตอนนี้กำลังเดินทางไปสู่ความชิบหายไวายวอดกันหมด เราจะต้องย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต โอ้แค่คิดก็มันแล้ว หลังจากนั้น Wanda ก็ถูกดูดเข้าไปในโลกคอนสแตน แต่ทว่าเงาของตัว Wanda นั้นกลับกลายเป็นปีศาจเงาซะเอง เรามาดูประวัติโดยย่อของตัว Wanda จาก Official กันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้าง ผมขอแปลแบบย่อๆนะครับ หญิงสาวลึกลับกับอายุที่ผันผวน เธอถูกดึงไปในโลกคอนสแตน ตัวเธอพยายามจะไม่เปิดเผยรายละเอียดที่เกี่ยวกับตัวเอง รวมทั้งอดีตของเธอด้วย แต่เธอรู้สึกเหมือนว่าจะคุ้นเคยกับผู้เอาชีวิตรอดคนอื่นๆ เราเคยพบเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลประโยคหลังนี่ผมว่าน่าสนใจมาก เดี๋ยวผมขอพูดรวมประเด็นอีกทีนะครับ ทีนี้เรามาพูดประเด็นแรกกันดีกว่า กับการเดินทางข้ามเวลา โดยทั้งข้อความคำพูดในเกมของตัว Wanda และข้อมูลของตัวละคร จะเป็นการบอกตรงๆเลยครับว่า Wanda สามารถเดินทางข้ามเวลาได้ เขาไปยังไทม์ไลน์อื่นๆ เช่นคำพูดเมื่อกดสำรวจเครื่อง craft พื้น ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงเวลาได้ ฉันน่าจะทำกับพื้นได้เหมือนกันคำพูดเมื่อพูดถึงแผ่นหินใน Ancient Archive แผ่นที่ 1 ฉันจะไม่เสียเวลากับการถอดรหัสคำที่ไม่มีความหมายนี้ และเมื่อสำรวจแท่น Ancient Archive แผ่นที่ 2 ฉันจะกลับไปถามว่ามันหมายถึงอะไร แต่ช่วงเวลามันไกลเกินไป แสดงว่าตัว Wanda มีขีดจำกัดการย้อนเวลาอยู่ ประเด็นที่ 2 ความคุ้นเคยในโลกคอนสแตนและความพยายามในการเปลี่ยนไทม์ไลน์ หลายครั้งที่ Wanda มักจะพูดถึงสิ่งที่อยู่ในโลกคอนสแตนคำพูดเมื่อสำรวจประตูเกิด ส่วนต่างๆของกลไกนี้ช่างดูคุ้นเคย เมื่อสำรวจ Celestial Altar Base มันกำลังแสดงให้ฉันเห็นสถานที่มันเป็นลางสังหรณ์หรือความทรงจำ เมื่อสำรวจ Lunar Cipher ขั้นแรก ฉันรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนฉันเคยทำสิ่งนี้มาก่อน เมื่อสำรวจโครงกระดูกบอส ฉันทำได้ ทำไมฉันถึงทำอย่างนี้อีกแล้วล่ะ เมื่อสำรวจไข่มุกที่แตก ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และสุดท้าย เมื่อสำรวจมงกุฎอย่างรู้ ฉันมองเห็นแล้วไทม์ไลน์ที่ไม่พันกันต่อหน้าฉัน โดยคำพูดนี้ทำให้ผมนึกถึงใครคนหนึ่งเลย สรุปก็คือ Wanda พยายามเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์แต่ผลลัพธ์ก็บรรจบมาที่เดิม ความชิบหาย ดังนั้นเมื่อ Wanda สวมมงกุฎอย่างรู้ เขาก็จะพูดประมาณว่า แค่หนึ่งคุณสตาร์คโอกาสรอดของเรามีแค่หนึ่งเดียว ประเด็นที่ 3 Wanda กับพลังเงา ดูเหมือนว่าตัว Wanda จะทำข้อตกลงบางอย่างกับปีศาจเงา แต่ตัว Wanda ก็เบี้ยวสัญญานั้นและหนีออกมา จากคำพูดของ Wanda เมื่อสำรวจคริสตัล การทำข้อตกลงกับสิ่งลี้ลับอื่น จะทำให้โชคของฉันแย่ลงหรือเปล่า เมื่อสำรวจรูปปั้นเบี้ย แม้แต่เบี้ยธรรมดาก็สามารถมีพลังได้ ถ้ามันฉลาดพอ เมื่อสำรวจสถานีวิจัยใต้ดิน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นกลุ่มที่ฉลาดนะ แต่ยังฉลาดไม่พอ โดยข้อตกลงของ Wanda กับปีศาจเงาเนี่ย ผมขอเดานะครับว่า Wanda น่าจะขอความรู้เรื่องเกี่ยวกับการย้อนเวลา แลกกับว่าเมื่อหมดอายุไข เขาจะกลายเป็นปีศาจเงา แต่เมื่อถึงอายุไข Wanda ก็ใช้ความรู้ที่ได้มา ย้อนวัยกลับไป ย้อนเวลาหนี แล้วก็บอกว่าอ้าวกูยังไม่แก่สักหน่อยอีอีปีศาจเงาก็เลยโกรธก็เลยตามล่าทวงเป็นเจ้าหนี้ปีศาจเงาก็ประมาณว่าโกงเกมมันโกงไอ้พวกเล่นลิ้นสิ่งที่นนชัยแล้วเกจะต้องชดใช้ Wanda ก็เลยถูกตามล่าโดยปีศาจเงา สังเกตได้จากเมื่อ Wanda ตายจะไม่มีโครงกระดูก แต่จะมีมือปีศาจเงามาเอาตัวไป ตัว Wanda คิดกับพลังเงาแค่ว่ามันเป็นแค่เครื่องมือ จากคำพูดเมื่อกดสำรวจแท่นคราฟเงาขั้นที่ 2 และตัว Wanda กลัวปีศาจเงามาก เมื่อกดสำรวจแผ่นเช็ควงจรฝันร้าย ไม่ พวกมันอยู่ทุกคนทุกแห่ง ฉันต้องออกไปจากที่นี่ เมื่อกดสำรวจ Nightmare Rampart พวกมันอยู่ที่นี่ ฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เมื่อกดสำรวจ Nightmare Amulet เอาสิ่งนี้ออกไปจากฉัน และประเด็นสุดท้าย ประเด็นใหญ่แบบเบิ่มเบิ่ม Wanda รู้จักกับผู้เอาชีวิตรอดคนอื่น ซึ่งผู้เอาชีวิตรอดคนอื่นนั้นไม่เคยรู้จักกับ Wanda มาก่อน แสดงว่า Wanda น่าจะเจอพวกเขาในไทม์ไลน์อื่นนะครับ เริ่มมาที่วิลสัน ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ นั่นก็คืออย่าง คงต้องรอเนื้อเรื่องเฉลยนะครับ คนต่อไปวิลโล คุณนี่เอง คุณอย่าทำ จุดๆๆทำอะไรวะ ลืมไปแล้ว และเมื่อกดสำรวจไฟแช็กวิลโล โอ้ นั่นมันหายนะที่คุณก่อขึ้นในไทม์ไลน์ ซึ่งตัววิลโลเนี่ย ตอนนี้ผมเริ่มมีประเด็นกับตัววิลโลแล้วนะครับว่าทำไมปีศาจเงาถึงตามตัววิลโล น่าแปลกจริงๆ คนต่อมาแม็กเวล คุณแก่ขึ้นตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันเจอนะ คนต่อมาวิกฟริด ยินดีที่ได้พบคุณอีกครั้ง และเมื่อกดสำรวจหมวกวิกฟริด ประวัติศาสตร์ไม่ถูกต้อง แต่ฉันจะเก็บไว้คนเดียว แสดงว่านี่คือไทม์ไลน์ใหม่ของวิกฟริดเลยนะครับ ที่ Wanda ไม่เคยเจอ คนต่อมาวิโนนา ขอโทษในสิ่งที่ฉันทำกับสถานที่นั้น คุณก็รู้นี่ว่ามันคืออะไร ซึ่งสถานที่แห่งนั้นก็คือ อย่าบอกนะว่าที่โรงงานไฟไหม้และแว็กสตาฟโดนดูดเข้าไป จะเป็นแผนของ Wanda เหรอ บ้ากันอะ คนต่อไปเวิร์มวูด คุณโตขึ้นตั้งแต่ฉันเจอคุณครั้งสุดท้าย แสดงว่า Wanda เคยอยู่ที่โลกคอนสแตนมาก่อน และน่าจะหนีออกไปได้ เพราะว่าเวิร์มวูดนั้นเกิดและโตที่โลกคอนสแตนอย่างเดียว เขาไม่เคยไปที่ไหน ไม่เคยไปโลกอื่นเลย คนต่อไป วอลลี่ มันรู้สึกดีแค่ไหนแล้วที่ได้เจอคุณ บอกฉันที พวกเราเคยเจอกันก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสงสัยครับ แสดงว่าคำพูดของวอลลี่ต่อหนังสือ Codex Umbra ของแม็กเวลที่บอกว่า แม่ฉันใช้มันจดบันทึกก่อนที่ความทรงจำของเขาจะหมดไป น่าจะเป็นประเด็นอีกทีหนึ่งนะครับ คนต่อมาวอเตอร์ ทำไมคุณถึงเอาแต่จ้องมือของฉันล่ะ ผมเดาว่าตัว Wanda น่าจะมีความผิดปกติแล้วนะครับ เขาน่าจะค่อยๆกลายเป็นปีศาจเงา คนต่อมาโรเบิร์ตแว็กสตาฟ คุณ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณนิดหน่อย และเมื่อกดสำรวจเครื่อง Lunar Essence Extractor ฉันน่าจะรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้อีก ซึ่งแน่นอนครับว่า Wanda รู้จักกับแว็กสตาฟและตัวแว็กสตาฟน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการเกิดเหตุการณ์ของเรื่องทั้งหมด และคนสุดท้าย ผู้รู้เห็นทุกอย่างแต่ไม่เคยเปิดปาก วอร์ท็อก ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นนักเดินทางที่ดีกว่าฉันนะ วอร์ท็อกก็ยังคงทำตัวน่าสงสัยเหมือนเดิม แล้วก็ทุกแอนิเมชันต่างๆที่ออกมานะครับ เราจะไม่เคยเห็นวอร์ท็อกอยู่ในนั้นเลย ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ว รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของ Wanda อาหารโปรดของ Wanda คือทอฟฟี่ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ทอฟฟี่นะครับ ของหวานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไอศครีม น้ำผึ้ง เจลลี่บีน ท่าประจำตัวเมื่อยืนอยู่เฉยๆ คือท่าดูนาฬิกา Wanda เกลียดเห็ด เมื่อกดสำรวจคาถา Deconstruction Staff Wanda จะบอกว่ามันดูซับซ้อนน้อยกว่านาฬิกาของฉัน แต่ใช้พื้นฐานเดียวกัน แสดงว่าคาถานี้น่าจะมีผลในการย้อนเวลา เมื่อกดสำรวจหมวกเบอร์รี่ Wanda จะพูดว่า การซ่อนมักดีกว่าการต่อสู้ เมื่อแม็กเวลกดสำรวจนาฬิกา Age Watch ของ Wanda เขาจะพูดว่า ระวังตัวด้วยนะครับมาดาม ผมรู้ว่าจุดจบของเส้นทางนี้คืออะไร และเมื่อวอร์ทอกกดสำรวจ มนุษย์มีอุบายตลกๆอยู่เรื่อยๆ เมื่อแม็กเวลกดสำรวจ Time Pieces ของ Wanda เขาจะพูดว่า เธอไม่เข้าใจพลังที่เธอใช้อยู่ และ Wanda เมื่อกดสำรวจ Codex Umbra หนังสือประจำตัวของแม็กเวลเขาจะพูดว่า หืม ก็จบแล้วนะครับสำหรับประวัติตัวละคร Wanda เป็นตัวละครที่ ลึกลับซับซ้อนดี แล้วก็การมาของ Wanda เนี่ยทำให้จักรวาล Don't Starve โคตรวุ่นวายเลยครับ เพราะว่า ดันไปเปิดจักรวาล multiverse ผมไม่นึกว่าทีมงานจะเล่นใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าการเล่นเกี่ยวกับ timeline multiverse การย้อนเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันโคตรยากเลยนะครับ ถ้าแต่งไม่ดีนี่มันจะมีplot hole เยอะแยะเลย อาจจะทำให้เรื่องไม่สนุก แต่ถ้าแต่งดีนี่แบบโคตรเจ๋งเลยนะครับ มันจะกลายเป็น Masterpiece ผมมั่นใจในตัวทีมงานครับว่าเขาจะต้องทำให้สนุกแน่ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สัสดีทุกท่าน